2. ทุติยเจโตวิมุตติผลสูตร ว่าด้วยธรรมมีเจโตวิมุตติเป็นผล สูตรที่ 2 72 ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้ ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีเจโตวิมุตติเป็นผล มีเจโตวิมุตติเป็นพลานิสงส์ ย่อมมีปัญญาวิมุตติเป็นผล มีปัญญาวิมุตติเป็นพลานิสงส์ ธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. อนิจจสัญญา คือกำหนดหมายความไม่เที่ยงแห่งสังขาร 2. อนิจเจทุกขสัญญา กำหนดหมายความเป็นทุกข์ในความไม่เที่ยงแห่งสังขาร 3. ทุกเขอนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็นอนัตตาในความเป็นทุกข์ 4. ปหานสัญญา กำหนดหมายเพื่อละอกุศลวิตก และบาปประธรรมทั้งหลาย 5. วิราคะสัญญา กำหนดหมายวิราคะว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้แล ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีเจโตวิมุตติเป็นผล มีเจโตวิมุตติเป็นพลานิสงส์ ย่อมมีปัญญาวิมุตติเป็นผล มีปัญญาวิมุตติเป็นพลานิสงส์ เมื่อใดภิกษุมีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เมื่อนั้นภิกษุนี้เราเรียกว่า เป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้ บ้างว่าเป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้ บ้างว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้ บ้างว่าเป็นผู้ถอนกลอนออกได้ บ้างว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึก ปลดธงลงได้ ปลงภาระลงได้ ไม่ประกอบด้วยวัตตะบ้าง ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละอวิชชาได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละชาติสงสาร ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดในภพใหม่ได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละตัณหาได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถอนกลอนออกได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถอดกลอนออกได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึก ปลดธงลงได้ปลงภาระลงได้ ไม่ประกอบด้วยวัตตะเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละอสมิมานะได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึก ปลดธงลงได้ ปลงภาระลงได้ ไม่ประกอบด้วยวัตตะเป็นอย่างนี้แล ทุติยเจโตวิมุตติผลสูตรที่2จบ